อ่ะก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ คลิปนี้ผมจะมาสอนในการเพิ่มยอดคนดูไลฟ์สดนะครับของ Facebook นะครับ อ่ะสำหรับคนที่เป็น live stream มือใหม่นะยอดคนดูไลฟ์สดน้อยนะครับก็สามารถเพิ่มยอดคนดูไลฟ์สดนะครับตามผมได้เลยนะ อ่ะให้คุณผู้ชมเข้ามาในเว็บไซต์นี้ครับวิธีการเข้ามาก็ง่ายๆเลยนะ ก็สามารถคลิกเข้ามาในลิงก์ข้างล่างคลิปนี้ได้เลยผมการวางลิงก์ไว้ข้างล่างคลิปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ หลังจากการคลิกเข้ามาในลิงก์เรียบร้อยแล้วก็คลิกเข้าสู่เว็บไซต์ตรงนี้ไปเลยนะครับ อ่ะก็จะเข้าสู่เว็บไซต์นะครับ เค เอ็ม เอ็ม ที คอม แล้วนะครับจะเป็นเว็บไซต์เพิ่มยอดไลค์เพิ่มยอดผู้ติดตามนะครับ อ่าสำหรับคนที่ต้องการที่ search หานะครับ ก็สามารถ search ไปว่า เค เอ็ม เอ็ม ที เอส ได้เลยนะครับ ครับแล้วก็เข้ามาสู่เว็บไซต์เรียบร้อยแล้วนะครับด้านนี้เขาจะให้เราลงชื่อใช้ คนที่มีสมาชิกอยู่แล้วก็สามารถที่กดลงชื่อใช้ไปได้เลยนะครับส่วนคนที่ยังไม่มีนะครับก็ให้สมัครสมาชิกก่อนนะครับ ก็เข้าไปที่สมัครสมาชิกด้านบนขวามือตัวนี้เลยนะครับ อ่าก็ใส่ชื่อผู้ใช้งานลงไปนะครับ อีเมลนะครับ ชื่อจริงนามสกุลนะครับ ตัวนี้ไม่ต้องใส่ข้อมูลจริงๆมาเลยก็ได้นะครับ ต่อมาจะเป็นรหัสผ่านนะครับรหัสผ่านตัวนี้ก็ต้องจดจำรหัสผ่านให้ดีได้ดีเลยนะทำการยืนยันรหัสผ่านอีกครั้งนะจากนั้นก็อย่าลืมนะติ๊กไปที่ฉันไม่ใช่โปรแกรมนะครับอัตโนมัติทุกครั้งด้วยนะ เอาแล้วก็สมัครสมาชิกไปได้เลยนะครับตัวคนที่จะสมัครใช้งานใน Google นะครับ ก็กดสมัครใช้งานด้วยบัญชี Gmail Google ด้านบ้านด้านล่างตรงนี้ไปได้เลยนะครับก็กด สมัครไปได้เลยนะครับ หลังการสมัครเป็นที่เรียบร้อยแล้ว คุณผู้ชมชื่อผู้ใช้แล้วก็รหัสผ่านการ ลงชื่อเข้าใช้งานด้านหน้าตรงนี้ไปได้เลยได้เลยนะครับ ส่วนคนที่หาสมัครใช้งานใน Google ไปนะก็กดลงชื่อเข้าใช้ใน Google ด้านล่างตรงนี้ไปได้เลยนะครับก็กดลงชื่อเข้าใช้มาเลยนะ การกดลงชื่อเข้าใช้มาแล้วนะครับหน้านี้จะเป็นหน้าคำซื้อใหม่นะก็จะมีหลายแพลตฟอร์มให้กับเรานะครับได้เลือกใช้หลายแพลตฟอร์มตัวนี้เลยนะครับก็จะมีทั้ง Facebook นะครับ Instagram นะครับ TikTok นะครับ YouTube นะครับ Telegram Twitter นะครับ เอส อี โอ ตรงนี้นะครับก็จะมีหลายแพลตฟอร์มให้กับเราได้เลือกใช้ตัวนี้เลยนะ อ่ะตรงนี้คุณสามารถเลือกใช้ได้เลยนะครับ ตรงนี้ผมจะเลือกใช้แพลตฟอร์มของ Facebook นะครับก็เลือกไปที่ Facebook ตัวนี้เลยนะครับ อ่ะแต่ละหมวดหมู่ตัวนี้จะมีหลายหมวดหมู่ให้กับเรานะครับได้เลือกใช้ตัวนี้เลยนะครับก็จะมีหมวดหมู่ต่างๆให้เราเลือกใช้นะครับอ่ะตอนนี้ผมจะเลือกที่เพิ่มคนดู live stream นะครับ เอส หนึ่ง ตัวนี้นะครับผมก็เลือกไปเลยนะ อ่ะจากนั้นก็จะมีบริการตัวนี้ให้เราได้เลือกใช้หลายบริการตัวนี้เลยนะครับก็สามารถเลือกใช้ได้เลยนะครับ อ่าตอนนี้ผมจะเริ่มที่อันแรกเลยนะครับ ตัวนี้นะผมก็เลือกไปเลยนะ จากนั้นก็จะมีคำอธิบายตรงนี้นะครับ ให้กับเราได้อ่านกันนะครับ ก็จะเป็น คำอธิบายของบริการนะ ก็สามารถ อ่านได้เลยนะครับ ต่อมาจะเป็นการวางลิงก์นะก็คือไปเอาลิงก์ของไลฟ์สดมาเลยนะ ก็ copy ลิงก์ไลฟ์สดข้างบนไปเลย จากนั้นใส่ลงไปในช่องนี้นะครับ แล้วใส่จำนวนหรือปริมาณที่ต้องการที่จะเพิ่มเข้าไปได้เลยนะครับ ตัวนี้เหมือนกันสักหนึ่งร้อยนะก็ใส่หนึ่งร้อยเข้าไปนะครับ จากนั้นเว็บไซต์ก็จะทำการคำนวณค่าใช้จ่ายไปที่เรียบร้อยแล้ว ก็สามารถที่กดสั่งซื้อไปได้เลยนะครับ ก็กดสั่งซื้อไปเลยนะ อ่าการกดสั่งซื้อเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเห็นไหมจะเป็นการแจ้งเตือนขึ้นมานะครับว่าระบบได้รับคำสั่งซื้อของคุณแล้วแบบนี้เลยก็แสดงว่าสั่งซื้อเสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับก็สามารถตรวจสอบประวัติการซื้อของคุณผู้ชมได้นะครับก็เข้าที่หน้าประวัติการซื้อตัวนี้เลย นะก็จะมี ไอ ดี แล้วก็บริการที่สั่งซื้อนะครับส่วนตัวนี้จะเป็นลิงก์ที่ใส่เข้ามานะก็สามารถคลิกเข้าไปเพื่อตรวจสอบได้เลยว่าลิงก์นี้ถูกต้องหรือเปล่านะ อ่ะส่วนตัวนี้จะเป็นสถานะของเว็บไซต์บอกเราอยู่ว่ารอดำเนินการนะตัวนี้เว็บไซต์ก็กำลังดำเนินการให้กับเราอยู่นั่นเอง อ่าระหว่างที่รอเว็บไซต์ดำเนินการนะผมจะแนะนำนะเมนูต่างๆเว็บไซต์ต่อเลยนะครับ อ่าเมนูต่อมาจะเป็นเมนูการเติมเงินนะครับก็สามารถเติมเงินได้หลายช่องทางตัวนี้เลยนะจะมีช่องทางสแกน คิว อาร์ Code ก็สามารถสแกนได้ทุกธนาคารเลยนะครับ อ่าต่อมาจะเป็นโอนเงินเนสก็สามารถโอนเงินได้ทุกธนาคารเลยนะครับแล้วก็ชิวเพย์ตัวนี้ก็จะมีการเติมเงินด้านล่างตัวนี้ได้หลายหลายช่องทางตัวนี้เลยนะครับจะมีธนาคารต่างๆที่เข้าร่วมนะครับอ่าแล้วก็ตู้บุญเติมตัวนี้ด้วยก็สามารถเลือกใช้ได้เลยนะ ต่อมาจะเป็นอั่งเปาเหรียญนะครับแล้วคริปโตนะคริปโตก็เป็นการเติมเงินของต่างประเทศนี่สามารถใช้สกุลเงินนะของต่างประเทศของต่างประเทศได้นะพวกยูดอลลาร์หรือบิตคอยน์ก็สามารถใช้ได้เลยนะครับ อ่ะส่วนวิธีการหรือขั้นตอนขั้นตอนดำเนินการนะก็อยู่ด้านล่างเรียบร้อยแล้วสามารถทำตามไปได้เลยนะครับ แต่ละช่องทางจะมีคำแนะนำอยู่ด้านล่างเรียบร้อยแล้วก็สามารถทำตามไปได้เลย ต่อมาจะเป็นประวัติการเติมเงินนะ ถ้าเติมเงินไปที่เรียบร้อยแล้วมันจะขึ้นตัวนี้ให้กับเราได้เห็นเลยว่าเติมไปเมื่อไหร่นั่นเองนะครับ ต่อมาจะเป็นเมนูบริการนะครับ ก็จะเป็นเมนูที่รวบรวมบริการทั้งหมดไว้ก็สามารถเข้ามา เพื่อค้นหาบริการได้จากตรงนี้ได้เลย หรือจะเลือกบริการจากตรงนี้ก็ได้เลยนะครับ ก็จะมีบริการทั้งหมดรวบรวมไปแล้ว ก็สามารถเลือกได้เลยนะ ต่อมาจะเป็นเมนูการคืนเงินนะครับ อ่าจะเป็นเมนูที่รวบรวมบริการที่ถูกยกเลิกไปแล้วนะครับ ถ้าคุณผู้ชมทำการยกเลิกออเดอร์ไปนะฮะ ออเดอร์ที่ถูกยกเลิกไปแล้วทำการคืนเงินมาให้กับเรานั่นเอง ก็จะคืนให้เราตรง ไอ ดี นี้เลยนะครับ จะไม่คืนให้เราธนาคารนะ ต่อมาจะเป็นเมนูดาวน์โหลดดาวน์โหลดแอปพลิเคชันนะครับ ถ้าผู้ชมใช้ภาษาทางคอมพิวเตอร์ ไม่ถนัดนะครับหรือใช้ทางคอมพิวเตอร์ไม่สะดวกก็สามารถเข้ามา เพื่อดาวน์โหลดแอปพลิเคชันบนมือถือได้นะครับ ก็สามารถดาวน์โหลดทั้งระบบ Android นะครับ แล้วก็ระบบ iOS เลยหรือ Play Store กับ App Store นั่นเอง ต่อมาจะเป็นเมนูแนะนำเพื่อนนะครับ ก็สามารถ copy ลิงก์ตัวนี้ไปเลยแล้วก็แชร์กับเพื่อนๆของคุณผู้ชมที่ใช้งานเว็บไซต์ง่ายๆกันได้เลยนะครับ ส่วนตัวนี้ด้านล่างตัวนี้นะครับจะเป็นรายละเอียดในการแนะนำเพื่อนนะก็สามารถเข้ามาอ่านรายละเอียดตัวนี้เพื่อเข้าใจในการแนะนำเพื่อนได้เลยนะ อ่ะต่อมานะครับจะเป็นเมนูติดต่อแอดมินนะครับถ้าคุณผู้ชมมีปัญหาอะไรยอดไม่ขึ้นยังไงก็สามารถเข้ามาที่หน้าคำซื้อใหม่ตัวนี้นะครับ อ่าจะมีข้อติดต่อแอดมินนะก็คลิกเข้าไปเลยนะครับก็สามารถติดต่อแอดมินได้สองช่องทางนี้ได้เลยจะเป็นช่องทางตัวช่วยเหลือ แล้วก็ช่องทางไลน์นะสามารถเลือกติดต่อได้เลยนะครับ อ่าเพื่อการไม่เสียเวลานะครับผมจะเปิดขึ้นมาดูแล้วยอดอ่าคนดูไลฟ์สดของเราเพิ่มมาหรือเปล่านะครับ อ่าตอนนี้ยอดคนดูไลฟ์สดของเราก็อยู่ที่ อ่าอยู่อยู่ที่ยี่สิบหกแล้วนะจากเดิมอยู่ที่สิบสี่นะตอนนี้มันจะเพิ่มขึ้นมาเรื่อยๆจนครบเลยนะ อ่าเห็นไหมมันจะเพิ่มขึ้นมาเป็นยี่สิบแปดแล้วนะตอนนี้นะมันจะเพิ่มขึ้นมาเรื่อยๆเลยครบเลยนะตอนนี้อ่าเพื่ออ่าเพื่อการไม่เสียเวลานะผมจะตามมาตอนอีกทีตอนที่ยอดคนดูไลฟ์สดนั้นเพิ่มขึ้นมาเยอะแล้วนะครับตัวนี้ อ่าตอนนี้คนดูไลฟ์สดของเราก็เพิ่มขึ้นมาเป็นสี่สิบห้าแล้วนะครับตัวนี้นะมันจะเพิ่มขึ้นมาเรื่อยๆจนครบเลยนะตอนนี้ผมจะซูมให้ดูนะครับตัวนี้นะแม้มันจะเพิ่มขึ้นมาเรื่อยๆแบบนี้เลยนะเป็นสี่สิบหกแล้วนะครับตัวนี้อ่าสำหรับท่านผู้ชมท่านใดที่ต้องการได้ใช้เว็บไซต์นี้นะครับอ่าหรือต้องการใช้บริการต่างๆของเว็บไซต์นี้ผมก็จะทิ้งลิงก์ไว้ข้างล่างคลิปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะก็สามารถคลิกเข้ามาในลิงก์ได้เลยนะครับจะได้ไม่เสียหายยุ่งยากนะครับ อ่าส่วนสำหรับคลิปนี้นะครับก็จบเพียงเท่านี้นะครับก็ขอบคุณที่รับชมและฟังกันด้วยนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้านะส่วนคลิปนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ